ฝ่ายชายมักอยากจะจับมือฝ่ายหญิง และถ้าฝ่ายหญิงยอมจะเป็นการทำให้ผู้ชายเข้าใจว่าสามารถสานไปสู่ความสัมพันธ์ทางเพศหรือไม่
ถามคุณน้อยก่อนเลยครับว่าน่าจะให้เขาจับมือไหมครับ
นะ อันจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าหากเป็นสมัยโบราณเนี่ยก็ไม่น่าแต่สมัยนี้มันแบบมันคนเยอะเราก็ต้องเลี้ยงลูกแบบอีกระดับหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเราก็ควรว่าเราสามารถที่จะพูดแบบปัดป้องได้นะลูกเราก็บอกว่า
ครับ
เราก็รู้จักหลบเองอะจับโน่นบ้างหยิบนี่บ้างแต่จริงๆก็ธรรมดาไม่สมควรที่เราจะแบบเราจะรู้ว่าเรารักเขารักเราเรารักเขาแล้วจะต้องมาสัมผัสไม่ต้องซื้ออะไรให้ทานก็ได้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้
ครับ
นั่นมันสอบไปถึงถ้าได้จับมือแล้วได้จับมือถือแขนมันมีความรู้สึกทันทีเหมือนเราสมัยก่อนเป็นสาวๆพอถูกมือแล้วเราเก็บไปคิดทั้งคืนเลยเก็บไปฝันอีกต่างหากแล้วทีนี้เป็นสิ่งที่จูงใจเราจะต้องหาเขาละแล้วเขาก็ต้องหาเราละทีนี้เรื่อยไปนี่คือสิ่งที่จะไปถึงตรงนั้นได้เหมือนกัน
ใช่ครับมันเป็นสัมผัสที่ถ่ายทอดที่เรียกว่าความเสน่หา
และสัมผัสสายทอดความเสน่หาอีกเรื่องนึงก็คือแต่ที่ลับๆมืดๆอีกยังไปดูหนังกันนี่ถ้าหนูไปยอมให้เขาจับเขาลูบเขาอะไรเนี่ยมันมีส่วนมากๆลูกจ๋า
ขอบคุณครับคุณน้อยครับเพราะดูเล็กซ์โพลทำการสำรวจเมื่อปีล่าสุดเนี่ยพบว่าผู้หญิงเนี่ยเสียสาวเนี่ยนะครับ
นะฮะ
80% เป็นเพราะบรรยากาศที่เป็นใจ
แน่นอน
นะครับเพราะฉะนั้นต้องถ้าเกิดเราไม่อยากที่จะเกิดเรื่องนั้นก่อนเวลาเนี่ยไม่ควรจะไปอยู่ในบรรยากาศที่เป็นใจความจริงถ้าเกิดจะจับมือกันจับมือในที่สาธารณะจับมือกันแบบนุ่มนวลอันนั้นก็คงโอเค
จ้ะ มันก็คนเห็นก็ไม่น่าเกลียดนั่นก็คือแบบเหมือนเพื่อนฝูงกันน้อยนี่มีความรู้สึกนะเด็กๆยังไม่ถึงว่าลูกน้อยก็แล้วแต่หรือเด็กสาวๆก็แล้วแต่บอกว่าจะไปไหนกันจะไปดูหนังไปเที่ยวชายทะเลดีไหมหรือจะไปเดินเล่นกันกลางสนามไหมจะแนะเด็กให้ไปทางอย่างนั้นซะดีกว่าไปที่ชุมชนเยอะๆดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับนี่เป็นคำข้อคิดครับสำหรับคุณน้อยนะครับซึ่งก็มีลูกด้วยครับคุณแม่ของลูกเลยนะครับท่านบอกว่า
จับแม่ของลูก คือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไป
ถ้าเรียกได้เรียกไม่งั้นต้องพยายามไปในที่ที่เขาเรียกว่าเป็นที่สาธารณะหน่อยอย่าไป่ในที่ส่วนตัวนะครับเพราะมันอันตรายเรื่องนี้นะครับ
ใช อ่าฮะ ใช่แล้วค่ะ
รักคืออะไร